สมัยที่ผืนป่าเริ่มมีการปกป้องดูแลจากการตัดถางทำลาย จนเริ่มมีกฎหมายคุ้มครองสั่งห้ามในยุคแรกๆชาวบ้านหรือแม้แต่พรานยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือมากนักเพราะว่าผืนป่านั้นมันเปรียบประดุจดังชีวิตของชาวป่าเกิดแก่เจ็บตายหากินอยู่และเติบโตกันมาได้ด้วยผืนป่าจะให้เลิกเข้าป่าล่าสัตว์นั้นเป็นเรื่องยากจะให้ชาวบ้านไปทำอะไรกินเพราะทำอย่างอื่นกันไม่เป็นเลยแต่แรกเริ่มหลายๆที่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้เข้มงวดอะไรมากนักดูแลเฉพาะส่วนที่อนุรักษ์ไว้และให้คำแนะนำในหลายๆเรื่อง รวมทั้งช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่หากว่ามีอะไรเกิดขึ้น แทนเจ้าหน้าที่ด้านกฎหมายของหน่วยงานรัฐที่อยู่ห่างไกล เพราะเจ้าหน้าที่พวกนั้นไม่ค่อยจะมาวุ่นวายกับป่ามากนัก จะมีก็แต่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ในยุคแรกๆที่เข้ากับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีก็เพราะต้องอาศัยชาวบ้านนี่แหละที่พาเข้าไปสำรวจป่าว่าในผืนป่าตรงไหนมีอะไรบ้าง ซึ่งไม่มีทางที่เจ้าหน้าที่จะรู้ได้เพราะไม่ได้เติบโตอยู่ในพื้นที่นั้นต่างก็พึ่งพาอาศัยกันและอยู่กันเหมือนครอบครัวจนแม้แต่นายพรานยับซึ่งเป็นหัวหน้าที่ประจำอยู่ในผืนป่านั้นร่วมเกือบสิบปีก็มีครอบครัวอยู่ที่นั่นเองดูแลผืนป่าและช่วยเหลือชาวบ้านสองสามหมู่บ้านในละแวกนั้นส่วนลูกน้องผู้ช่วยที่ตอนนั้นยังมีอยู่เพียงแค่สองคนเท่านั้นก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนโยกย้ายกันไปเรื่อยๆตามปกติผู้ช่วยฝ่ายชาวบ้านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มที่ชื่อว่าผู้ใหญ่แทนที่สนิทไปไหนมาไหนราวกับว่าเป็นพี่น้องกันเลยทีเดียวอันที่จริงก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของนายพรานยับนั่นแหละนายพรานยับไม่ค่อยจะเข้มงวดเรื่องคำสั่งสอนมากนักแต่จะคอยแนะนำไปเรื่อยๆว่าอันไหนมันควรเป็นยังไงปลูกฝังให้ชาวบ้านค่อยๆเรียนรู้และช่วยๆดูกันไป ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์หรือไม้ใหญ่หายากก็จะไม่มีการถากถางทำลายไล่ล่าหรือมีบ้างก็น้อยลงและสอนให้ชาวบ้านเรียนรู้หันไปทำอาชีพอื่นๆอีกหลายอย่าง ผ่านไปหลายปีหมู่บ้านก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเด็กหนุ่มรุ่นหลังๆไม่มีใครกล้าเข้าป่าล่าสัตว์หรือหาของป่ากันมากนักแต่จะเปลี่ยนไปเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชไร่บ้างส่งเข้าขายในตัวเมืองเพราะเมื่อขายได้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นใช้จ่ายข้าวของอย่างอื่นกลับมาซึ่งแต่ก่อนจะไม่เคยมีโอกาสได้กินได้ใช้ของพวกนั้นเลยชาวบ้านที่เหลือเป็นพรานก็ลดน้อยลงไปด้วย ที่เหลือก็จะมีเพียงแต่ที่เข้าไปหาพืชผักสมุนไพรที่ของพวกนั้นก็เอาไปขายได้เช่นกัน แต่สัตว์ป่านั้นกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าล่าเอามากินได้บ้างนายพรานยับทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านแต่ละวันภารกิจก็คือออกสำรวจจดบันทึกอยู่แต่ในผืนป่าบางทีก็เข้าไปค้างแรมอยู่สองสามคืนถึงจะกลับออกมา ชีวิตเป็นอยู่แบบนั้นทุกวี่ทุกวันไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่ายแต่กลับชอบและเพลิดเพลินกับสิ่งที่ตนเองนั้นชื่นชอบอยู่มาหลายปีก็ไม่เคยเจอเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับอะไรในป่าเลยแม้แต่ครั้งเดียวผู้ใหญ่แทนแม้จะเป็นผู้ใหญ่หนุ่ม แต่ก็รู้เรื่องในผืนป่าเป็นอย่างดีไม่ต่างจากพรานเก่าแก่แต่ในผืนป่าที่กว้างใหญ่กินพื้นที่ของสองประเทศก็ใช่ว่าจะเข้าไปจนทั่วสัตว์ป่าน้อยใหญ่หรือที่ดุร้ายก็ยังมีอยู่อีกมากมายในป่าลึก ช่วงที่ยังมีพรานหากินด้วยการล่าสัตว์กันเป็นอาชีพมันก็พากันหนีเข้าป่าลึกกันไปจนหมด แต่พอพรานเริ่มลดน้อยลงและไม่ได้ล่าสัตว์ใหญ่ๆเหมือนที่ผ่านมาเมื่อเห็นว่าปลอดภัยพวกมันก็ขยับขยายพื้นที่หากินออกไปได้อย่างสะดวกการเข้าสำรวจป่าเริ่มเห็นร่องรอยของสัตว์ป่าพวกนั้นกลับมาอีกครั้งนับว่าเป็นเรื่องดีที่ผืนป่ามีความสงบสุขเกิดขึ้นมาอีกครั้งตามธรรมชาติการเบียดเบียนรบกวนซึ่งกันและกันนั้นก็ลดน้อยลงไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็กลับเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นจนได้มีชาวบ้านสองสามหมู่บ้านที่ยังเข้าไปหาของป่าถูกฆ่าตายทีละคนสองคนจากร่องรอยที่ทิ้งไว้ต่างก็รู้กันดีว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเสือเพราะทุกร่างจะถูกกัดกินชิ้นส่วนหายไปเหมือนเหมือนกันหมดพรานหลายคนที่ยังเข้าป่าล่าสัตว์กลับไม่เคยพบเจอกับเสือที่ว่านั้นไม่รู้ว่ามันออกมาฆ่าชาวบ้านและลากเอาไปกินได้ยังไง หรือไม่อาจจะด้วยความที่พรานนั้นมักจะอยู่บนนั่งห้างแต่ชาวบ้านนั้นต้องเดินหาของที่ตนต้องการก็เลยมีอันตรายมากกว่าแต่กระนั้นพรานหลายคนก็พากันออกตามล่าเสือไปทั่วเฉพาะพื้นที่ที่อยู่อาศัยหรือหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านไม่ได้ตามเข้าไปล่าในป่าลึกเพราะคงจะเป็นเรื่องยากนอกจากต้องอาศัยพรานพวกนั้นยามที่ต้องเข้าไปล่าสัตว์อีกทางแต่เวลาผ่านไปก็ไม่มีใครพบเจอกับเสือแต่อย่างใด ในขณะที่ก็ยังมีชาวบ้านถูกฆ่าตายอย่างไม่หยุดไม่หย่อน แม้จะเพิ่มความระมัดระวังกันมากขึ้นเท่าไหร่ก็ตามนายพรานยับเองก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลทั้งสัตว์และชาวบ้านแกรู้เรื่องของสัตว์ป่ามากมายหลายอย่างตามที่ได้ร่ำเรียนมาแม้จะไม่มีประสบการณ์โดยตรงเหมือนกับคนในพื้นที่หรือพรานแต่มันก็ช่วยให้คิดวางแผนร่วมกันได้ไม่แปลกอะไร ผู้ใหญ่แทนเองก็มีประสบการณ์การล่าสัตว์ป่ามาพอสมควรแม้จะไม่เคยเจอกับเสือแต่ก็เรียนรู้จากคำบอกเล่าต่อๆกันมาทั้งสองและลูกน้องอีกสองคนก็เข้าป่าหาร่องรอยของมันไปทั่ว สุดท้ายก็เจอรอยเท้าของมันที่เข้ามาวนเวียนอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านหากไม่เจอรอยเท้าของมันคงจะต้องมีคนตกเป็นเหยื่อให้กับมันเป็นแน่บอกข่าวกับชาวบ้านแล้วก็พากันเฝ้าระวังกันทั่วทั้งคืนผ่านไปหลายวันก็ไม่เห็นมันย้อนกลับเข้ามาแต่อย่างใด มีแต่ชาวบ้านที่เป็นพรานยังพากันเข้าไปล่าสัตว์เหมือนปกติก็ยังมีข่าวการตายของชาวบ้านในละแวกเดียวกันเกิดขึ้นมาอีกกลางดึกนายพรานยับได้นัดหมายผู้ใหญ่บ้านแทนไว้ไม่บอกใคร พากันเดินฝ่าความมืดเข้าไปในป่าพร้อมกับปืนในมือเห็นว่าลึกพอสมควรตามที่คาดกันไว้แล้วก็หาเอาต้นไม้ปีนขึ้นไป ใช้เชือกที่เตรียมมามัดตัวเองไว้ติดกับต้นไม้กันตกแทนนั่งห้างช่วงประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆก็เป็นไปตามที่คาดกันเอาไว้เสือมันย้อนกลับไปที่จุดมันฆ่าเหยื่อตายรายล่าสุดเพื่อจะกลับไปกินเหยื่อตามสัญชาตญาณของมันเพราะมันไม่รู้ว่าชาวบ้านนำร่างนั้นออกไปแล้ว หรือไม่มันก็อาจจะมีเหยื่ออย่างอื่นอีกมันเดินผ่านเส้นทางที่นายพรานยับกับผู้ใหญ่บ้านแทนอยู่บนต้นไม้พอดีก็เลยถูกทั้งสองยิงเข้าไปหลายนัดกะจะไม่ให้มันรอดไปได้แต่กระสุนปืนของทั้งสองกลับไม่ระคายเคืองผิวของมันได้แต่ล้มฟุบหน้าทิ่มลงไปแล้วก็ลุกพรวดขึ้นมาใหม่แล้วร้องคำรามเสียงดังลั่นหันซ้ายหันขวามองหาคนยิงไปทั่วแต่มันก็ไม่เห็นทั้งสองที่นั่งเงียบกริบตัวแข็งทื่ออยู่บนต้นไม้มันวนเวียนอยู่เกือบๆชั่วโมงถึงได้เดินจากไป รุ่งเช้านายพรานยับและผู้ใหญ่แทนจึงได้รีบกลับออกไปจากป่าไม่พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับใครฟังทั้งสิ้นไม่ได้กลับไปพักผ่อนแต่พากันกลับเข้าไปในตัวเมืองแทนนายพรานยับพาผู้ใหญ่แทนเข้าไปหาหลวงตาที่วัดแห่งหนึ่งที่แกนับถือเพราะหลวงตาท่านเคยออกธุดงค์ไปทั่วเมื่อครั้งยังเป็นพระธุดงค์หนุ่ม มีพลังจิตบารมีแก่กล้าเลื่องชื่อลูกศิษย์ลูกหารู้จักมากมายหลายจังหวัด เล่าเรื่องทุกอย่างให้ท่านฟังถึงได้ขอของบางอย่างติดตัวกลับมาด้วยนั่นก็คือตะกรุดโทนป้องกันคมเขี้ยวของสัตว์ร้ายนานาชนิดและกระสุนปืนในย่ามที่นำเอาไปให้ท่านลงอาคมให้กว่าจะได้กลับออกมาพักผ่อนเอาก็บ่ายเข้าไปแล้วพากันนอนยาวไปถึงสามทุ่มกว่าๆก็ออกไปเจอกันตามที่นัดหมายลูกเมียก็รู้หน้าที่ของทั้งสองก็คือตามล่าเสือช่วยชาวบ้านก็คงไม่ต้องบอกกล่าวอะไรมากมายทั้งสองไม่ได้กลับไปที่เดิมเพราะเสือมันรู้ตัวแล้วแต่พากันไปดักอยู่อีกทางที่คิดว่าต้องเป็นทางผ่านของมันห่างออกไปไม่ถึงกิโลไม่ถึงชั่วโมงก็เจอบางอย่างที่คิดกันไว้จริงๆแต่ว่านั่นมันกลับไม่ใช่เสือแต่เป็นพรานในหมู่บ้าน ที่ยังพากันเข้าไปล่าสัตว์อยู่นั่นก็คือพรานแดงเดินแทบจะย่องไปทางอีกหมู่บ้านไม่ไกลกันท่าทางจะไม่รีบร้อนอะไร สายตาก็ยังจ้องมองหาอะไรบางอย่างไปด้วยทั้งบนต้นไม้และด้านล่างแต่ก็ไม่เจออะไรเพราะความมืดนายพรานยับกับผู้ใหญ่แทนจำคำของหลวงตาท่านได้เป็นอย่างดีแม้แต่คนก็ไว้ใจอะไรไม่ได้ในยามค่ำคืนเหมือนท่านจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มองหน้ากันแวบเดียวก็ยกปืนขึ้นสองสับไกลแทบจะพร้อมกันเสียงปืนดังสนั่นกระสุนอาคมพุ่งเข้าที่ร่างของพรานแดงอย่างจังหน้าขมำล้มทั้งยืนก่อนจะลุกพรวดขึ้นมาอีกครั้งแต่คราวนี้พรานแดงได้กลายเป็นไอ้ลายพาดก่อนไปแล้วเสียงนายพรานยับกับผู้ใหญ่แทนลำพึงเบาๆว่าเสือสมิงกระสุนอาคมทำให้ร่างของมันแดงฉานไปด้วยเลือดแต่ไม่ถึงตายซ้ำยังทำให้มันโมโหร้ายร้องคำรามลั่นไปทั่วป่าผู้ใหญ่แทนยิงซ้ำลงไปอีกนัดแต่ไม่ถูกทำให้มันเห็นสะเก็ดไฟมองขึ้นมาเห็นทั้งสองเข้าพอดีมันพุ่งกระโจนจะปีนขึ้นมาให้ได้แต่ก็ถูกนายพรานยับยิงสวนเข้าไปกระสุนอาคมพุ่งเจาะเข้าแสกหน้าพอดิบพอดีจนมันหล่นลงไปที่พื้นกระเสือกกระสนตายยากตายเย็น หันหัวเตรียมจะเอาตัวรอดเพราะรู้ตัวมาเจอของดีเข้าแล้วแต่ก็ถูกผู้ใหญ่แทนยิงเข้าไปที่หัวอีกนัดจนฟุบแน่นิ่งไป ก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆคืนกลับมาเป็นคนแต่ว่ายังเป็นคนครึ่งเสืออยู่เพราะขาดใจตายไปก่อนแล้วแต่นั่นนับว่ายังดีจะได้มีคนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าพรานแดงแกเป็นเสือสมิง ยังดีที่แกไม่เคยฆ่าชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันเลยแม้แต่คนเดียวแต่เมื่อมีการตายไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนนั่นก็คือความเดือดร้อนรุ่งขึ้นเสียงปืนที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนักก็ทำให้มีคนมาเจอเข้ากับร่างเสือสมิงของพรานแดงแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเพราะทั้งพรานยับและผู้ใหญ่แทนไม่ได้บอกกับใครเผื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกจะได้ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำเพื่อความปลอดภัยแต่ผ่านไปนานก็ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีกเลยจนปัจจุบันก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วจนความเจริญเข้าไปไม่เหลือร่องรอยอดีตให้เห็นอีกเลย